นี่ครับพร้อมลงแล้ว เนี่ยมีสองอย่างละสองลำมาเรือคายักเลยซับ
อยากตายปะ
เอาพอตึงๆพอแล้ว
นี่
ไม่รู้
ต้องมัด
มา
อืม
มาแรกมาอะเอาเรือเข้ามา
นี่ยังเท่อะยังเท่ นี่
จะดู
โอ้โห เรือคายัคครับ ม.ต้น
ซับบอร์ดคืออันนู้น
มาเร็ว
คายักคืออันนู้นไปเลยนะวุ้น
อุ้ย
ทิมตีทิมตีตีหักตีหักน้ำทิมน้ำทิม
อืม
เดี๋ยวพูดแบบนี้
นี่
เอา
เราจะพูด
เอามือจับลูกมือจับ
เรื่องของเรา
โอเค
เกงเปียก
อ่าถือไม้
คุณพี่ทำไมคุณ
อื้อหือ
อย่างนี้ ไม่
สู้ชีวิตมาก
อ่าขยับไปอีก
เวียเล่นซับบอร์ดไม่ไม่เลิกเลย
ขยับเข้ามา โอเคทำอย่างนี้แหละ ห้ามขยับมือแล้วนะ ห้ามขยับมือแล้วนะ อ่า
ครูอย่าถ่าย
น้องขอลืมว่ายเรือหรือเปล่าครับครู
มันเก่งใช่ไหมล่ะใช่
เอาว่ายเรือนิดนึงว่ายเรือนิดนึง
อ้าว
ว่ายก่อน
วางวางงี้ได้ไหมอะ
วางได้ โอเค
นี่
ไหว้พระ
อ่าจับ โอเคลงลงเลย
ไปเลยนะมนทิศ
แลมแลมแลมอ่าผมเข้ามา
น้องชาย
จะไปทางไหน
น้องชาย
ยิงเข้าไป
เอา
อ่าถอยถอยถอย
ถอยถอย
ถอย
ถอยมาถอยมา
ถอยก็ดันสิลูกเอาไม้พายดัน
เออ
เออนั่นแหละ
เอ อทำได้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 ละเออ
ไหนบอกเคยพาย
มันเป็นเรืออีกแบบนึง
นี่
หาถ่าย
ไม้พายที่
How to พายเรือยังไงให้สู้ชีวิต
อ๋อ
อย่ามาบูบี้นะ
มา
เดี๋ยว
ก็กูลงจะ
เดี๋ยว
แล้ว
อ่าว่ายเลยลูก
นี่ไปต่อครับคนต่อไปขึ้นมาเปลี่ยนเพื่อนลงครับ
อยากสารอะ
อุ้ยมันหนักเว้ย
อ่า
มาหลายต่อมาสาว
เออ
โอ้คุณสอนแล้ว
ไปเลยไปเลย
ทำไมอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมพูดเล่นผมพูดเล่น
อืม
อ่า
อือหือ
อาอยู่ลง S U P ไม่คนอื่นก่อนสิ
ยังไม่ไปไหนเลย
ฟ้องกูแน่
เออ
มาแล้ว
อ่าคนต่อไป
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นน่ะ
ตู้ลงนู่น
กำลังมาสัปดาห์แรกเออที่มาสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไม่ไม่จับจับนี้ไม่ไม่จับอย่างนี้ข้างแรกไม่เหมือนกัน
ตัวเปียกหมด
ขยับไปอีกนิดนึง
ตอนนี้
อ่าล็อก
สตาร์ทก่อนแล้ว SUP
แต่ไม่ขยับมือ
สั่น
สั่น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 
ไม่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 บิดอีกนิดนึงไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูเกรงแล้วอ่ะ
โอ้ ดูคลื่นคลื่นดิดูคลื่นดิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะขยับมา
อ่า อ่า
พี่พาเรือครับมาเป็น
เมฆดันดันเรือตัวนี้เข้ามา ดันดันน้องเข้ามา
อ่า
เออ
<laughs> ในครั้งแรกครับในครั้งแรก
ไม่ครูครูจะปรับไม้พายให้เฉยๆ
อ่า
อย่าเกรงอะไรกัน
อันดา
น้องเกงทำตัวธรรมดาธรรมดาเออ
หายใจลึกๆหายใจลึกๆอย่าตื่นเต้น
อันดาหนูเป็นอะไรลูก
มาเอาเอาไม้พายยื่นมาครู
ดาแปลก
นี่ฮะ
คนอื่นแบบ
อ่า
ชิวๆไม่ก็เก่ง
อ่าทำไมเด็กตื่นเต้นจังอ่ะอ่ะ
ๆแม่นะ
อืม
ล็อกล็อกล็อกไม่ไม่
ต้องลง ยังไง ยังไงก็ต้องลง
อ่า
ๆต้องเห็นพี่
ไม่ลงไม่ได้
เฮ้ยพีท
ต้องรอให้เห็น
ล็อก
เราขอได้ไหม
พี่พายคายักก่อน
อ่าโอเคลูก
พี่จะความไหมครับ
อ่าไป
ใส่เสียงสุดเลย
มันไม่มีความ
อืม
อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
อ่าค่อยๆเอาไม้พายลงเลยเด้อถอยแล้ว ถอยถอยถอยเออนั่นแหละอันนั่นคือถอยอ่า
อืม
ข้างขวาข้างขวาถอย ข้างขวาถอย
ถ้าประเทศมันจำเป็นเลย
เออ ถอยซ้ายถอย
อืม
โอเค
ท้ายพีดีโดดน้
อืม
มาเข้ามาเลยลูก ไปนู่นจ้ะ ไปสุดๆ ไม่กลัวเพื่อนไปแล้ว
อืม
ำร้อนจังเลยครับ
นะ
ทำไมถอยถอยหลังล่ะ
อันดา เดี๋ยวทางนี้ทางนี้
ปรมาจารย์เกินเลย
ไปพายถอยหลัง
อย่าเก่ง
อืม
อย่าเกรงนะลูกอย่าเกรงอย่าเกรงหายใจ
มือสั่นแล้ว
น
ลึกๆหายใจลึกๆ
ี่ ชิว
เจ๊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 
มันดูปุ๊กกิ๊กมากเลยค่ะ
อ่ะใครอ่ะ
ทางนู้นนี้
ใครอ่ะใครจะลงอ่ะ
คนนี้คนนี้คนนี้
ๆอืม
ยายหนีทำให้
อ่า
เดี๋ยวไม่ได้อันนี้เราอย่าเก่ง
มึง พี่ยังเห็นมึงตายเหรอ
ไม่ได้เขาต้องลงพายัพเพื่อความปลอดภัย
อ่ะ ถอดรองเท้าสิลูก
ซัพพอร์ตปลอดภัยครับ
อ่าเริ่มไปแล้ว
ดูจากเอสเอ
ซัพพอร์ตปลอดภัยกว่าวันนั้นครับ
เช็คชื่อหรือยัง
เลยนั่น
เขาบอกคือความ
อ่าเดี๋ยวค่อยเช็ค
นั่นเรียกปลอดภัยเหรอ
ฮาร์ดคอร์
อ่ะ
ใช่ปลอดภัยมาก
ยิ่ง train น้อง train train เพื่อน
อื ม
train
เนี่ยบรรยากาศครับ
โปเกมอนเทรนเนอร์
เชนแปลว่ารถไฟนะครับครู
นี่ฮะ
แล้ว
คนละเทรนมาพี่
ก็ไปเปลี่ยนกันเล่นเนี่ยครับเพราะเป็นสีเครื่องนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยด้วยพี่ ดูพี่ของก่อน
เดี๋ยวตกน้ำไม่รู้ตัว
โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ。